เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลายเพื่อคนน่านกับสันติภาพอินทรพัฒน์ วันนี้คุณศรีธรเตชนันเนี่ยอยู่ซ้ายมือผมเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรม วันนี้ได้เดินทางมาดูสถานที่จริง
ครับผม
จากการที่มินเนี่ยไปร้องขอความเป็นธรรมผม
ครับ
ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่มา30 กว่าปีแล้ว
ครับ
ท่านสมคิดเนี่ยอยู่จนตั้งแต่ มินเนี่ยยังตัวเล็กๆ
ครับ
30 กว่าปีเปิดอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
พอวันดีคืนดี กลายเป็นว่ามีคนเนี่ย มาจะไล่ให้ออกจากพื้นที่ตรงนี้ซึ่งความยังไม่ปรากฏชัดเลยว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่หลวง หรือที่สปก.หรือที่ที่ดินมือเปล่า พอเขาไปร้องปรากฏว่าเขาได้ความเดือดร้อนเนี่ยท่าน ก็เป็นหน้าที่ผมหลังจากไปร้องเสร็จแล้วผมเลยมาดูสถานที่จริงไม่ได้นั่งเทียนท่าน
ครับผม
แต่ความปรากฏว่ามันจะเป็นเช่นใดก็ตามผมจะให้ทนายหนิงเนี่ยไปตรวจสอบ ว่าที่ดินแปลงนี้มันเป็นอะไรกันแน่ ก่อนที่เจ้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ
วันข้อเท็จจริงต้องปรากฏชัดเมื่อไปร้องขอความเป็นธรรมผมจะดูแลให้วันนี้ได้มาเห็นสภาพแล้ว
ครับ
มันเป็นที่สปก.ส่วนหนึ่งเป็นที่นสล.ส่วนหนึ่งแต่ที่ที่อยู่ตรงนี้
ครับ
มันไม่ปรากฏชัดว่าเป็นที่สปก.หรือนสล.แต่ถ้าเป็นที่ดินมือเปล่าเนี่ยต้องดูแลเขา นะครับ
ครับ
ที่ดินมือเปล่าในใครครอบครองคนนั้นมีสิทธิ์ดีกว่าคนอื่นความเป็นธรรมมันต้องเกิดเดี๋ยวผมจะรับไปดูแลให้นะท่านนะขอบคุณมาก
ครับ ผม ครับผม ครับ